เลยนะคะ จะอยู่หลังกุฏิหลวงพ่อ ฐานที่6อยู่ติดกับฐานนี้นะคะกุฏิหลวงพ่อ นักเรียนดูตัวเลขไปเลยนะคะ ต่อไปฐานที่7กองทุน กองทุนธรรมนะคะ กองทุนธรรมอยู่ติดกับกุฏิหลวงพ่ออีกนะคะ ค่ะทุกฐานค่ะนักเรียนต้องเข้าตามฐานที่ตัวเองแบ่งตามตัวเลขนะลูก ต่อไปฐานที่8เรียนธรรมะด้วยภาพ ฐานที่8เราเดินไปเรื่อยๆจะอยู่ มีภาพสวยๆเป็นภาพพระอุโบสถซึ่งเป็นภาพจำลองแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเปิดพระอุโบสถให้นักเรียนเนี่ยได้เข้ารับชมนะคะ ในวัดเราจะมีโบสถ์แต่วัดขันเงินเป็นพระอารามหลวงนะคะจะไม่เรียกว่าโบสถ์จะเรียกว่าพระอุโบสถนะคะ จะมีภาพเขียนต่างๆนะคะ ต่อไปฐานที่9กับฐานที่10กุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อนะคะไปดูซิว่า กุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อนี่เกี่ยวข้องอะไรกับหลวงพ่อนะคะแล้วก็ ที่หลับแสนสบายจะอยู่ติดกันฐานนี้ครูจะยุบรวมนะคะ9กับ10เป็นฐานที่9นะคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวถ้าพอเราพร้อมแล้วหมดเวลานะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ให้นักเรียนได้พักดื่มน้ำนะคะ ขณะที่อ่านนะคะขณะที่ศึกษา นักเรียนพยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างนะคะให้หมด อันนี้เป็นคำถามย่อๆแต่ว่า จะมีคำถามโชว์ปัญญาที่อยู่ใน นิทรรศการ ถ้าเรียนสามารถตอบคำถามได้ได้รับของรางวัลเป็นกระเป๋ารูปช้างด้วยนะคะหันไปดูนะคะ ช้าง2ตัวนี้เกี่ยวข้องกับ วัดขันเงินเดี๋ยวเราไปหลังโบสถ์นะคะหลังพระโบสถ์ก็จะมีช้าง อยู่รูปปั้นนะคะ2เชือกหรือ2ตัว หน้าโบสถ์หน้าพระโบสถ์ก็จะมีอีก2นะคะ ไหนเด็กวัดขันเงินหลายคน เคยทราบชื่อของช้างไหมคะ ข้าวหอมรู้ไหมยังคะ ข้าวหอม กระเป๋าสวยๆนะคะ ไม่แจกหลายใบ นะคะถ้าแย่งกันตอบจะได้เยอะแยะ กลุ่มที่1อยู่ตรงนี้ก่อน9กับ10ลุกขึ้นเลยค่ะลูกฐานที่9เดินไปไกลๆนู่นหลังโบสถ์ไปหาเลย9อยู่กับ10ไปเลยลูก ต่อไปฐานที่8ลุกขึ้นค่ะเรียนธรรมะด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปเปิดพระอุโบสถให้นักเรียนเข้าไปดูด้วย ต่อไปฐานที่7กองทุนพระธรรมโกศาจารย์อยู่ติดกับกุฏิหลวงพ่อ นักเรียนเดินไปแถวๆนู้นเลยนะคะเป็นกุฏิหลวงพ่อเดินไปเลย ฐานที่6จริยาสัมมาปฏิบัติอยู่หลัง กุฏิหลวงพ่อ ต่อไปเป็นฐานที่5ลิขิตเผยแผ่ธรรม ลูกลุกขึ้นไปที่ศาลาตรงนู้นนะคะจะมีอยู่แห่งหนึ่งนิทรรศการไปอ่านเลยว่าคุณครูให้ตอบอะไรนะคะ ฐานที่4ธุดงค์เรียนรู้ดูจำทำเองไปข้างพระอุโบสถตรงนั้นสบายด้วยนะคะแต่อย่าอยู่นานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฐาน ฐานที่3ศาสนาศึกษา อยู่ทางขวามือเดินไปทางขวามือแล้วเราจะเห็นเลยนะคะถัดจากฐานที่1ชาติกำเนิด ฐานที่2สอนธรรมนำปฏิบัติตรงนี้เลยดูไปดูจนหมดนะคะจนขึ้นฐานที่3ถึงจะค่อยเปลี่ยนฐานที่1เชิญค่ะ ฐานที่1ตั้งแต่ที่คุณครูยืนตรงนั้นนะคะ